เดี๋ยวนะ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องสิบหกอาจารย์ดัง นะครับ ครับนี่คือมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะ
คน
ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็ เข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับสายวิ่งสายหลุดไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะเด่นห้า
อันนี้เขามาของทีมหลายบ่
รองสามกับสี่
เขามาเทียหลายบ่
ครับกับมาสี่มาห้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนึ่งบ่มีคะแนนนี่พี่น้องสังเกตหนึ่งบ่มีคะแนน กับมาสี่หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ
เออ
เอางวดนี้ขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
เป็นยังไง เป็น
ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยนะพี่น้อง เริ่มจากเซียนทุ่งฝนพี่น้อง บนล่างวิ่งโลดหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหกกับเจ็ด ครับหกกับเจ็ด
หมุนหมุนสวยมันเย็นไง
ครับแคปหน้าจอครับผม เน้นสองหางห้าเจ็ดหกเจ็ดพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงบนล่างวิ่งโลดห้ากับหนึ่งเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับหนึ่ง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกพี่น้อง ห้ากับหก ครับ ครับเลขบอลายหางนะพี่น้องเนาะเน้นสองหกสองห้า แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ
แม่นไปฮอดเขาเลย
ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง แม่เลี้ยงเดี่ยว บนล่างวิ่งโลดสี่กับหกพี่น้อง สี่กับหก สี่ หกนะครับ ตอนเน้นหลายหางแน่นะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอา ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับ แคปหน้าจอครับผม
หมอมาก
ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ คอยเข่าคอยปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับเน้นหกศูนย์หกสองนะพี่น้องเด้อ หลักเกียรติมาเก่านำกระไดนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะคอยเขา ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ด แปดนะครับ ครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกตัวเน้นนะพี่น้องเนาะหลักแปดอย่าลืมนะพี่น้องเนาะแปดสี่แปดห้าแปดหกไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสี่เน้นที่ศูนย์พี่น้อง ครับศูนย์กับสี่ ศูนย์ สี่นะครับ เด็กวิ่งเบอร์หลุดเด้อพี่น้องเด้อปู่โคราช ครับสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดสี่กับเจ็ด งวดที่ผ่านมาก็เรียกวิ่งเขาอยู่ได้พี่น้องเด้อเซียนหยวน สี่กับเจ็ดเนาะพี่น้อง สี่ เจ็ดนะครับ กับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะคอยเขาคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดห้ากับหกเด้อพี่น้อง พ่อดอนระยอง ห้ากับหก ครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม
แม่ของ
ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับสี่หนึ่งเข้าตรงๆได้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งโลดสามกับหกเน้นที่หกพี่น้อง สามกับหกเน้นที่หก สาม หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันนะพี่น้องเด้อ พ่อหวันงวดที่ผ่านมาให้วิ่งสี่กับห้าพี่น้องแต่ว่าจับคู่หลุด งวดนี้บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองพี่น้อง พอพเน้นให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับเก้าสองนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังงวดนี้ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมาเข่าหาหนึ่งนะพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับเลขออกหนึ่งหา บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสองพี่น้อง ศูนย์กับสอง ศูนย์ สองนะครับ เอามักตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ดพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อย แม่น้อยนี่งวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะคอยเข่าปังปังอีก ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อห้าหนึ่งแต่ว่าเลขออกหนึ่งหาเข่าตัวกลับนะครับ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับตกกันกันเบิ้งไว้ได้พี่น้องเด้อศูนย์เจ็ดศูนย์แปดน้ำหน้าข้าม แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวาโอเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ คอยเข่าคอยปังปังอีก ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้องเด้อแต่ว่าหลักศูนย์มักเอาเก่าได้พี่น้องเด้อแต่พอแต้มเน้นให้หนึ่ง ครับศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ เอาพี่น้องศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดกันเบิ้ลไว้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาลักเก้ากันมากกระจับเอาได้พี่น้องเด้อเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดไปประมาณนั้นล่ะ นะครับ หาบัดนี้พอเตรียมผ้ามานับคะแนนน้ำกันพี่น้อง เห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้บานนี้คือยังสองตัวเนาะพี่น้อง ศูนย์ สี่คะแนนนะพี่น้องเด้อ หนึ่งสามคะแนน สองสองคะแนน สามหนึ่งคะแนน สี่สามคะแนน ห้าสามคะแนน หก หกคะแนนเจ็ดหกคะแนน แปดสองคะแนนเก้าสองคะแนนพี่น้องฉะนั้นแล้ว เด่นที่หกกับเจ็ดพี่น้อง ลองเด้อพี่น้องเด้อ ลองที่ศูนย์ ศูนย์สี่คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ
เวลา
ครับเด่นหกกับเจ็ดรองที่ศูนย์ อันนี้พ่อแต้มนี่จับคู่ให้ได้พี่น้องเด้อ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์พี่น้อง ครับกลับตัวไว้น้ำได้พี่น้องเด้อศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเด่นหกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อคะแนนซ้ำกันหกคะแนน รองที่ศูนย์พี่น้องศูนย์สี่คะแนน จับคู่ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์พี่น้อง เอามักชอบตัวเล็กอะอย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกัน หรือว่าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม